วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจ นั่นก็คือเรื่องของการสร้างสมดุลใหม่ๆของโลก หลายคนเชื่อว่า DeFi จะอยู่ แต่หลายคนก็บอกว่าดิจิทัลหยวนนี่แหละจะมาจำได้ว่าต้องการเป็นท่านหนึ่งที่พูดถึงดิจิทัลหยวนของจีน การค้าการเงินเป็นระบบคู่กัน เพราะฉะนั้นความผันผวนในภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ใช่แค่ฟินแลนด์กับสวีเดนจะเข้ารัสเซีย ดูเหมือนระบบการเงินการค้าจะเขย่าโลกไปด้วย ยังไงต่อดีคะกับคำว่าผันผวน
คือคุณสิริวัฒน์ลองส่งโดรนนะครับหรือหรือแมลงวันสอดแนมเนี่ยไปตามห้องประชุม เอ่อเรื่องของนโยบายการเงินในประเทศมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยนะครับ คุณสิริวัฒน์วันนี้เขาคุยกันในวงกาแฟในห้องประชุมเนี่ยเขาคุยกันประเด็นใหญ่อันเดียวเลย ว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐเนี่ย sanction นะไหมคว่ำบาตรเขาเนี่ยเหมือนกับที่คว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยนะครับ เอ่อเขาจะอยู่ได้ไหมนะครับเอ่อจีนนี่คุยกันแต่เรื่องนี้นะครับอินเดียนี่มีเอ่อฟาริดซาคาเรียนะครับที่เป็นเอ่อนักวิเคราะห์เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ชื่อดังของอเมริกาเนี่ยก็เพิ่งบอกว่าในอินเดียเนี่ยเขาได้ยินแต่คนคุยเรื่องนี้ นะครับเพื่อนๆชาวอินเดียของเขานะครับเอ่อความหมายเนี่ย เอ่อตอนนี้เนี่ยทุกคนคือแม้กระทั่งธุรกิจใหญ่ๆ นะครับเอ่อผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยก็คือแบงก์เบิ่มของโลกเนี่ย เอช เอส บี ซี เนี่ยนะครับเอ่อคุณสิริวัล ปรากฏว่านะครับผู้ถือหุ้นเอ่อรายรายหลักรายหนึ่งของ เอช เอส บี ซี นะครับก็คือบริษัทผิงอันประกันภัยชั้นนำของเมืองจีนเนี่ย นะครับ ออกมาเรียกร้องให้ เอช เอส บี ซี เนี่ยแตกเป็นสองแบงค์ นะครับจากแบงค์เดียวเนี่ยที่เขาบอกเป็น global bank นะครับให้แตกเป็นสองแบงค์นะครับแยกกันไปเลย ระหว่างแบงค์ที่ ทำธุรกิจในจีนกับฮ่องกงกับแบงค์ที่ทำธุรกิจในตะวันตก นะครับเพราะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับคุณรวมกันเป็นแบงค์เดียวเนี่ย เอช เอส บี ซี เนี่ยเป็นแบงค์ที่ทุกคนเกลียด นะครับจีนก็เกลียดเอ่ออเมริกาก็เกลียดนะครับเพราะว่าเอ่ออะไรครับ เอช เอส บี ซี เอ่อเข้าข้างรัฐบาลฮ่องกงนะครับฝรั่งก็บอกว่าเนี่ยเอ่อแย่มากใช่ไหมครับแต่ว่า เอช เอส บี ซี เนี่ยก็อะไรครับเอ่อยังเอ่อต้องทำตามปฏิบัติตามมาตรการเอ่อคว่ำบาตรต่างๆของอเมริกา จีนก็บอกว่าแย่มากใช่ไหมครับก็คือกลายเป็นว่า เอช เอส บี ซี นี่ทั้งสองขั้วไม่ชอบ นะครับเอ่อก็มีข้อเสนอบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า เอช เอส บี ซี นี่แตกเป็นสองแบงค์นะครับก็จะเป็นแบงค์ที่อยู่ในจีนเนี่ยจีนก็ชอบใช่ไหมครับอยู่ในอเมริกาอเมริกาก็ชอบดำเนินนโยบายเอ่อได้เป็นอิสระมากขึ้นแล้วก็จะหลีกเลี่ยงอนาคตอันใกล้ที่ต่างฝ่ายต่างจะคว่ำบาตรกันและกัน นะครับคือคือปัจจุบันนี้เรียนท่านผู้ฟังก่อนนะเขายังไม่แตกแบงค์นี่เป็นข้อเสนอเฉยๆนะครับคุณสิริวัลแต่ว่าเอ่อมันสะท้อนให้เห็นทิศทางของธุรกิจใหญ่ๆเลยว่าทุกธุรกิจเนี่ยเริ่มคิดที่จะ restructure นะครับกิจการของตัวเองเพื่อรับกับความผันผวนในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ นะครับหลายบริษัทเทคโนโลยีนะครับคุณสิริวัลเริ่มพูดถึงความจำเป็นที่ต้องแยกนะครับบริษัทจีนเนี่ยออกจากบริษัทที่เหลือ นะครับเพราะบริษัทจีนก็จะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของรัฐบาลจีนเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรต่างๆนะครับเอ่อแล้วก็อีกอันนึงก็คือความเสี่ยงเรื่องการคว่ำบาตรในอนาคตด้วยนะครับ ก็ก็สะท้อนให้เห็นนะนะครับว่าโลกสองขั้วนี่คุณสิริวัลครับ เอ่อมันมันมาจริงแล้วมันมาเร็วมากด้วยนะครับ
มาจริงมาเร็วไม่แปลกใจที่ดรอาร์มยกตัวอย่างของ เอส เอส บี ซี เนาะแล้วก็เราก็ได้ยินข่าวว่าอะไรนะ เจ ดี ดอท คอม ตีตี้ที่จะไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ง่ายกับกฎหมายใหม่ๆที่สหรัฐประกาศใช้กับการควบคุมเรื่องข้อมูลเรื่องการทำบัญชีที่เรียกว่าโหขอรายละเอียดเยอะเลยจนบริษัทเหล่านี้อาจจะต้องล่าถอยกลับมาจดทะเบียนที่ฮ่องกงแล้วก็เชื่อมต่อกับจีนแบบเดิมหรือเปล่าแต่อีกมุมนึงค่ะดรอาร์มก็มีข่าวว่าฮ่องกงเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์กลางการเงินในเอเชียแล้วก็เชื่อมต่อกับอังกฤษอังกฤษก็เป็นศูนย์กลางการเงินในสหภาพยุโรปแถมที่น่าสนใจกว่านั้นค่ะดรอาร์มมีการเจาะไปว่าผู้ว่าการฮ่องกงคนใหม่ที่ต่อจากแคลรี่ลัมเนี่ย เอ่อมีสัญชาติอังกฤษแต่ว่าพอมารับตำแหน่งนี้เขาก็ย้ายมาเป็นเอ่อสัญชาติจีนแล้วมั้งคะ พอมารับตำแหน่งแต่ว่าภรรยาและลูกเนี่ยยังคงสัญชาติอังกฤษอยู่ดูเหมือนว่าจะแก้ไขได้ไหมคะถ้ากาย เอส ซี บี ซึ่งเป็นแบงค์ที่อยู่ในฮ่องกงเนี่ยมีผู้ว่าที่เป็นอดีตสัญชาติอังกฤษก็จะเชื่อมทั้งจีนทั้งสหรัฐได้ไหมคะดรอาร์มอันนี้เป็นมุมที่แอบเก็บมาถามค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยทุกอย่างก็ดูซับซ้อนใช่ไหมครับถ้าอย่าง เอช เอส บี ซี เนี่ยคุณสิวัลบอกเลยนะเขาเขาอยู่ที่ headquarter คืออังกฤษ นะครับจริงๆก่อนหน้าข้อเสนอเนี่ยของผิงอันเนี่ยเคยมีข้อเสนอก่อนหน้านี้นะครับว่าจะให้ย้าย headquarter ของ เอช เอส บี ซี เนี่ย ไปที่ฮ่องกง นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ก็มีการวิเคราะห์กันมากมายข้อดีข้อเสียนะครับแต่ตอนนี้ก็ก็ทุกคนก็กำลังดีเบตกันอยู่ข้อดีข้อเสียนะครับระหว่างการที่ยังเป็นแบงก์เดียวแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นแบงก์ของโลกนะครับ global bank หรือว่าควรจะแยกกิจการกันไปเลยนะครับเพื่อที่จะ กระจายแล้วก็จำกัดความเสี่ยงในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เวลาที่สองยักษ์ชนกันนะครับ ตอนนี้ที่ฮ่องกงเนี่ยก็เข้าสู่ยุคใหม่คุณสิริวัล นะครับ บางคนเขาบอกไม่รู้จะ hardcore ขึ้นไหมนะครับเพราะว่า ผู้บริหารคนใหม่เนี่ยก็มาจากฝ่ายเรื่องความมั่นคง นะครับ
ใช่
ก็ดูเหมือนกับว่าจะให้ความสำคัญต่อจากแครีแลมก็คือเรื่องความมั่นคงมาอันดับหนึ่งแล้วก็ผู้บริหารคนนี้ก็แน่นอนน่ะก็คือรัฐบาลจีนเนี่ยเป็นคนเลือกมานะครับคุณสิริวัล เอ่อซึ่งซึ่งอันนี้เราก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับว่าว่าฮ่องกงเนี่ยเอ่อมันจะสงบแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมนะครับเอ่อก่อนหน้านี้ก็คนก็พูดถึงการทะยานขึ้นมาของสิงคโปร์ ในฐานะเป็นทางเลือกใหม่แทนที่ฮ่องกงนะครับในการเป็นศูนย์กลางการเงินของเอเชีย แต่ก็เริ่มมีคนตั้งคำถามกับสิงคโปร์เหมือนกันเพราะว่าคุณศิวัลอาจจะทราบนะครับว่าสิงคโปร์เนี่ย ก็คว่ำบาตรรัสเซียเต็มตัวเลยร่วมกับสหรัฐ นะครับหลายคนก็ คล้ายๆกับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเป็นธุรกิจที่พึ่งจีนพึ่งรัสเซียเราก็อาจจะเริ่ม เริ่มไม่กล้าที่จะไปใช้ฐานที่สิงคโปร์ใช่ไหมครับเพราะว่าเอ่อก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันที่จะถูกคว่ำบาตรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อก็ก็มีคนบอกว่าฮ่องกงใช่ไหมก็จะไม่มีความเสี่ยงนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อแต่ผมก็กำลังบอกว่าเนี่ยมันก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างฮ่องกงกับสิงคโปร์แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการแข่งขัน ในโลกที่ ภูมิรัฐศาสตร์ผันผวนนะทำให้ทุกอย่างมันก็ไปโยงกับเอ่อ geopolitics นะครับภูมิรัฐศาสตร์หมดใช่ไหมครับคือเอ่อเลือกคว่ำบาตรอีกฝ่ายหนึ่งก็มีผลตามมามากนะครับเอ่อจะเลือกที่จะอยู่เฉยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ก็มีผลที่ตามมาเช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างอินเดียก็ได้นะครับตอนนี้อินเดียนี่ก็วางตัวลำบากเหมือนกันนะครับคุณศิริวรรณเพราะว่าอินเดียนี่ก็ไม่ประณามรัสเซียสักทีนะครับแต่อินเดียนี้ก็เริ่มถูก ฝรั่งใช่ไหมแล้วก็ตะวันตกกดดันว่าเอ๊ะคุณต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนกว่านี้นะคุณจะอยู่ข้างในกันแน่นะครับ
ค่ะ
ก็ก็นี่แหละครับก็ก็เป็นอะไรที่เราบอกว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้องเล่นเกมภูมิรัฐศาสตร์ให้เป็นนะครับ
เล่นเกมให้เป็นอดนึกไม่ได้ค่ะดรมีโอกาสคุยกับ บางท่านที่อยู่ในแวดวงการท่องเที่ยวเขาบอกว่าภาคใต้ของไทยเราเนี่ยค่ะได้รับนักท่องเที่ยวรัสเซียจำนวนไม่น้อยแต่ไม่ใช่รัสเซียที่มาอยู่ในไทยนะคะแต่เป็นรัสเซียที่ไปอยู่ในสิงคโปร์แล้วแวะมาเที่ยวเพราะว่าชาวรัสเซียเนี่ยเขาสามารถใช้เสรีทางการเงินที่มาจากรัสเซียในสิงคโปร์ได้ง่ายไม่แปลกเลยที่ดร.บอกว่าโลกซับซ้อนมากขึ้น decoupling เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวงที่เขาคุยกันในในเรื่องว่าการเงินจะเป็นยังไงเวลาที่ถูกสหรัฐ sanction เราอาจจะเห็นอะไรนะภาพที่เราได้ยินข่าวที่เราได้ยินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่คิดก็ได้แล้วการทำข่าวในขณะเดียวกันมันก็มีข่าวนี้ด้วยนะล่าสุด เอส ไอ เอ็ม ซี หรือว่า สมิก ของจีนเนี่ยที่เป็นรัฐวิสาหกิจของจีนในการที่จะทำเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ที่แบบ advance มากๆก็ออกมาให้ข่าวว่าจะต้องเกิด over supply ในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยในราวอีกสองปีข้างหน้าเพราะว่าอัตราความต้องการในโลกจะลดลงเพราะตอนนี้การ work from home ลดน้อยลงไป on site กันมากขึ้นหลายๆคนใช้กลับไปชีวิตที่แบบว่า demand เทียมที่เคยเกิดขึ้นในช่วงโควิดก็จะหายไปร่วมกับเศรษฐกิจที่ถดถอยจากภาวะ ยูเครนรัสเซียในขณะเดียวกันเราจะเห็นชัดภาพราคาหุ้น tech ทั้งหลายนี่ก็ไหลลงเหมือนกันนะคะเหมือนที่ดร.อาร์มยกตัวอย่างว่าหนึ่งในสี่ทฤษฎีของ Bitcoin รวมทั้งอะไรนะไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ Intel Samsung ต่างก็ย้ายฐานผลิตไปขยายการลงทุนเยอะแยะในสหรัฐอเมริกาหรือญี่ปุ่นสถานการณ์แบบนี้ค่ะดร.อาร์มเข้าข่ายคำว่าผันผวนเต็มๆแบบภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ยนะครับเวลาพูดถึงเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย มันซับซ้อนมากเลยคุณศิริวรรณเพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์นี่มันมีหลายหลายระดับ นะครับมันมีทั้งทั้งระดับที่ใช้กับรถยนต์เอ่อ อี วี ใช่ไหมครับอันนี้เขาบอกเป็นระดับประมาณกลางๆนะครับแล้วก็ระดับที่แบบโอ้โหต้องเล็กจิ๋วมากอันนั้นใช้กับของไฮเทคสุดๆนะครับอันนั้นแบบระดับแบบโอ้โหเป็นนาโนเมตรใช่ไหมครับคือเล็กมากอะนะครับคือคือเอ่อในระดับที่สูงเนี่ยนะครับปัญหาก็คือจีนยังทำไม่ได้ นะครับแต่ว่าในระดับไอ้กลางๆเนี่ยตอนนี้จีนทำเองได้ละก็คืออย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้กับรถยนต์ อี วี อย่างเงี้ยนะครับเอ่อจีนสามารถที่จะ เอส ไอ เอ็ม ซี เนี่ยทำได้ละนะครับ เอ่อตอนนี้เดิมพันเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ว่า เอส ไอ เอ็ม ซี ของจีนเนี่ยนะครับบริษัทรัฐวิสาหกิจหลักของจีนที่เอ่อเป็นคนบุกเบิกอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยจะสามารถที่จะยกระดับขึ้นไปทำไอ้อันที่มันไฮเทคได้ไหมนะครับคือคือไฮเทคนี่นี่ก็คือแบบแบบไฮเทคที่สุดนะครับที่ตอนนี้เขาก็ยังเชื่อว่ามีแค่ ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวัน ที่เป็นเจ้าครองตลาดแล้วก็มีเทคโนโลยีที่สามารถทำได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไอ้การจะทำชิปที่ไฮเทค สุดๆเนี่ยนะครับคุณศิริวรรณ ก็คือจริงๆไม่ใช่ไต้หวันคนเดียวที่ทำได้นะมันจะต้องอาศัยเครื่องจักร อันหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง มาจากเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ยังต้องใช้เทคโนโลยีบางส่วนซอฟต์แวร์การดีไซน์จากอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว supply chain semiconductor เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีใครคนใดคนหนึ่ง ที่สามารถคุมได้โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับก็คือไต้หวันคนเดียวเนี่ยก็ทำเองไม่ได้นะครับก็ต้องพึ่ง เครื่องจักรจากเนเธอร์แลนด์พึ่งซอฟต์แวร์ของอเมริกานะครับแต่ว่าตอนนี้ปัญหาเนี่ยก็คือในในปัญหาของฝั่งจีนเนี่ยก็คือค่ายจีนเนี่ยจีนจีนเองเนี่ยยังทำไม่ได้เอง นะครับด้วยตัวเองในในส่วนที่เป็นชิปที่เทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ ทีนี้อันนี้มันก็มีสองทฤษฎีอีกนะครับก็คือทฤษฎีแรกก็คือเชื่อว่าภายในห้าปีจีนจะทำได้นะครับเพราะว่าการทุ่มสุดตัวของเอ่อ เอส เอ็ม ไอ ซี นะครับแล้วก็คุณศิวัลจะเห็นใช่ไหมว่าเขาจะให้บริษัทจีนซื้อชิปจีนก็ทำให้เกิดตลาดขนาดใหญ่เกิดรายได้มหาศาลให้บริษัทจีนพัฒนาเทคโนโลยีเหมือนกับข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันใช่ไหมครับจะให้บริษัทจีนรัฐวิสาหกิจจีนต้องซื้อซอฟต์แวร์เอ่อซื้อคอมพิวเตอร์ของจีนเอ่อก็จะทำให้เกิด demand เอ่อแล้วก็ตลาดขนาดใหญ่ให้กับบริษัทจีนเอาเงินไปพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ต่อไปนะครับ เอ่อก็ก็ทฤษฎีแรกก็บอกว่าด้วยสเกลด้วยขนาดเนี่ยจีนทำได้นะภายในห้าปีใช่ไหมครับเอ่ออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ ต้องอาศัยนวัตกรรมนะครับแล้วมันยากมากมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ก็เป็นเดิมพันของศึกเซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกก็ก็ต้องใช้สักห้าปีมั้งคุณศิริวรรณถึงจะเห็น เห็นหมูหรือจ่านะครับว่าเอ๊ะ เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยสามารถยกระดับใช่ไหมขึ้นไป ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ที่สูงขึ้นได้หรือไม่นะครับหรือว่า มันก็จะติดลบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วยังไงก็ต้องพึ่ง ที เอส เอ็ม ซี อยู่ดีนะครับ
จะติดลมหรือเปล่าไม่รู้นะดร.อัมนะแต่ว่าล่าสุดผลจากการที่ผู้นำอาเซียนไปประชุมอาเซียน summit แล้วประเทศในอาเซียนเองก็ก็บอกว่าเงินที่โจไบเดนผู้นำสหรัฐประกาศใช้ความช่วยเหลือในอาเซียนแล้วก็ข้อเสนอต่างๆดูแล้วไม่ค่อยชัดเจนไม่เหมือนที่พี่จีนเทลงมาให้ในกลุ่มอาเซียนมีการยกตัวอย่างด้วยซ้ำไปว่าแค่เดือนเดือนเดียวเนี่ยปริมาณเม็ดเงินที่จีนลงมาขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจของอาเซียนดูจะมากกว่ายอดทั้งก้อนที่โจไบเดนพูดถึงแต่ในขณะเดียวกันก็มีมาตรการมีหมายอย่างเช่นไบเดนก็จะมาผู้นำสหรัฐก็จะมาเกาหลีใต้มาญี่ปุ่นความผันผวนในเชิงขั้วสองโลกสองขั้ว จะต้องมีอะไรที่เราต้องรับแรงปะทะหรือต้องระมัดระวังที่ดร.อาร์มอยากบอกพวกเราชาว Econ Beat ไหมคะ
ก็ดูเหมือนตอนนี้ข่าวที่โดดเด่นก็คือประธานาธิบดีอินโดนีเซีย นะครับไปสหรัฐรอบนี้นี่ดูเหมือนว่าไม่ได้จะไปเจอไบเดนนะครับเท่ากับไปเจออีลอนมัสก์นะครับคุณศิริวัฒน์ <laughs> คือคนเขาบอกเอ๊ะดูเหมือนกับว่าเอ๊ะพี่พี่บินไปนี่พี่บินไปเจอประธานาธิบดีไบเดนหรือพี่บินไปเจออีลอนมัสก์กันแน่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต่อจากเจอไบเดนเนี่ยเขาก็ไปจับมือโอ้โหแน่นมากเลยนะครับโอ้โหถ่ายรูปโชว์นะครับกับอีลอนมัสก์นะครับว่าเขาเนี่ยจะเป็นประเทศใช่ไหมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอาเซียนประเทศแรกที่ดึงอีลอนมัสก์เนี่ยมาสร้างโรงงานขนาดใหญ่ได้สำเร็จนะครับหลังจากที่อีลอนมัสก์เนี่ยไปสร้างโรงงานที่เซี่ยงไฮ้ขนาดมหึมาแต่อันนั้นเนี่ยสำหรับตลาดจีนใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็บอกให้ตลาดอาเซียนนี่ก็อีกอีกอีกกี่ร้อยล้านคนนะเยอะมากใช่ไหมเจ็ดร้อยล้านคนใช่ไหมครับอ่าแล้วประเทศไหนเป็นฐานการผลิตให้ได้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
เขาก็บอกอินโดนีเซียเนี่ยเขามีอำนาจต่อรองเพราะเขาบอกเขามีแร่ที่สำคัญในการผลิตแบตเตอรี่นะครับก็คือนิกเกิล่
ใช่ ใช
นะครับเขาก็บอกว่าคุณต้องมาที่เขานะครับและอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นหมากเด็ดนะครับของเขาเลยนะครับที่ก็ค่อนข้างจะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สร้างกระแสให้กับอินโดนีเซีย นะครับและถ้าเกิดว่ามันสำเร็จจริงๆเนี่ยก็คืออีลอนมัสก์ประกาศสร้างโรงงานขนาดใหญ่ในอินโดนีเซียเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็จะมีผลมหาศาลเลยต่อความเชื่อมั่น ในการลงทุนในอินโดนีเซียซึ่งซึ่งเขามีอำนาจต่อรองนะครับเพราะว่า อันที่หนึ่งก็คือแร่ใช่ไหมครับที่สำคัญเนี่ยเขามีนะครับ
ค่ะ
และที่สองเนี่ยคือตลาดเขาใหญ่ นะครับเขามีประชากรเยอะมากนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็ดึงดูดเอ่อจริงๆนะครับแล้วผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเขาเขาคือเขาคุยทางเต็มที่นะครับเอ่อในการเจรจาแล้วก็บอกว่าจะต้องดึงมาให้ได้นะครับก็ก็เราก็จะเห็นนะครับว่าว่าเขาอาจจะบอกว่าอาจจะไม่ได้สนใจไบเดนมากเขาสนใจอีลอนมัสก์ครับ
ค่ะ อืม
<laughs> คุณสิริวัล
แล้วอาจารย์ก็จะพูดตรงนี้จริงๆเราได้ยินข่าวเรื่องนี้มานานพอสมควรว่าอีลอนมัสก์สนใจจะลงทุนเรื่องแบตเตอรี่เรื่องรถไฟฟ้าในอินโดนีเซียเพราะที่นั่นเขามีแร่ธาตุแต่อีกมุมหนึ่งก็น่าสนใจเพราะอินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่พูดชัดเจนว่าการประชุม จี ยี่สิบ ปลายปีนี้เนี่ยเขาเชิญรัสเซียเข้ามาร่วมประชุมแน่นอนมิติแบบนี้น่าสนใจเนาะ decoupling โลกสองขั้ว บทบาทของผู้นำและผู้นำอินโดนีเซียก็ชาญฉลาดมากในการใช้ช็อตที่ใหญ่มากไม่ใช่แค่ในประเทศแต่ในฐานะอะไรนะไปประชุม summit อาเซียนแต่ภาพของเขากับอีลอนมัสก์แทบจะกลบทุกๆเรื่องจริงๆอย่างที่ดรอาร์มบอกอะไรอีกคะที่ผู้ฟัง Econ Biz พลาดไม่ได้และอาจจะตกหล่นไปต้องให้ดรอาร์มมาบอกพวกเราเชิญค่ะ
เออครับก็ก็จริงๆเนี่ยเออผมคิดว่าเอ่อฟิลิปปินส์ก็เพิ่งเลือกผู้นำใหม่ นะครับแล้วก็ผมคิดว่าผู้นำใหม่เขาเนี่ยก็พยายามจะส่งสัญญาณเหมือนกันว่าเขาต้องการรักษาสมดุล นะครับเขาก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับจีนแต่เขาก็ต้องการเป็นเพื่อนเอ่อกับสหรัฐนะครับเอ่ออันเนี้ยก็ก็ผมคิดว่าก็ต้องจับตาดูเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรสำคัญนะครับคุณสิริวัลของสหรัฐในภูมิภาคนะครับแต่ว่าเนื่องจากดูเตเต้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ค่อยเข้าทางในเรื่องสิทธิมนุษยชนในเรื่องประชาธิปไตยที่สหรัฐชอบนะครับสหรัฐก็ดูเหมือนกับว่าจะเริ่ม
ค่ะ
ถอยห่างออกมาจากฟิลิปปินส์ไปสนิทกับเวียดนามสนิทกับอินโดนีเซีย มากขึ้นใช่ไหมครับตอนนี้ก็หลายคนก็จับตามองว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ภายในฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับจะส่งผลยังไงบ้างนะครับต่อความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐนะครับแล้วก็หลายคนก็มองนะครับถึง การรักษาสมดุลของฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับว่าฟิลิปปินส์จะเล่นเกมรักษาสมดุลอย่างไรนะครับ ก็ก็ตอนนี้แค่ใน เอเชียเนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเกาหลีใต้ใช่ไหมครับ ซึ่งผู้นำเกาหลีใต้เนี่ยบอกชัดเจนนะผู้นำคนใหม่ว่าเขาจะเทไปข้างสหรัฐ นะครับก็ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ทำให้ภูมิภาค
ค่ะ
เอเชียตะวันออกเนี่ยตึงเครียดขึ้นนะครับเพราะว่าความขัดแย้งกับเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะมากขึ้นความขัดแย้งกับจีนก็จะมากขึ้นนะครับ เอ่ออีกอีกแล้วก็ฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับเพิ่งเปลี่ยนผู้นำนะครับเอ่อแล้วก็อีกที่หนึ่งนะที่ที่เดี๋ยวก็จะมีการเลือกตั้งแล้วทุกคนก็จับตามองเนี่ยก็คือที่ออสเตรเลียนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยออสเตรเลียนี่ยิ่งตลกเลยออสเตรเลียนี่คือคู่แข่งทั้งสองคนนี่แข่งกันว่าใครดุดันกับจีนมากกว่ากัน
อ๋อ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากนะครับคือถึงจะเปลี่ยนไปขั้วไหนเนี่ยก็คงจะยังยังค่อนข้างจะว่าบอกว่าจีนเป็นเป็นภัยคุกคามที่สำคัญที่สุด
ค่ะ อืม
ของออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็แล้วก็ไทยด้วยไหมครับไทยจะมีการเลือกตั้งไหมครับปีนี้นะครับก็มีหลายอย่างคุณสิริวัลที่ต้องจับตาการเปลี่ยนแปลง
ของไทยเขาบอกว่านายกจะจะหมดอายุ แล้วก็มีเรื่องของนายกสำรองที่เป็นข่าวมาตลอด แต่ที่เลือกแน่ๆ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เลือกตั้งผู้ว่าซึ่งดีเบตกันแทบทุกสื่อ ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ ทั้งทีวีดิจิทัล ในส่วนตัวนะคะ ดร.อาร์มมองเห็นเลยว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมรอบนี้คึกคักมาก ผู้สมัครได้หาเสียงเยอะเหลือเกิน แต่ก็ต้องรอดูว่าจะยังไงต่อ ถามดร.อาร์มต่อเลยในเวลาที่พอมีอยู่ สิ่งที่พี่ดร.อาร์มพูดถึงอีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์นี่เขาน่าสนใจจริงๆนะคะ เพราะเขาก็มีข่าวมาตลอดบอกจะซื้อ Twitter มูลค่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาก็บอกหยุดชะงักและ เพราะเขาไม่แน่ใจว่าเขาต้องรอรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีผู้ใช้ปลอม การใช้ Twitter ที่เป็นสแปม หลอกลวงหรือสร้างความรำคาญ ในขณะที่เราบอกว่าเขานี่เป็นเจ้าพ่อกระแส เขาก็ยังให้ความสนใจเรื่องการหลอกลวง เรื่องผู้ใช้ปลอม เลยไม่แน่ใจว่านี้โลกเราอยู่ตรงภาวะตรงไหนบ้าง ดร.อาร์มบอกพวกเราต่อเลยค่ะ
ผมชอบคำคุณสิริวัลมากเลยเจ้าพ่อกระแส ใช่ไหมครับ แล้วคุณสิริวัลพูดถึงการเลือกตั้งกรุงเทพเนี่ยก็มีคนผู้เชี่ยวชาญการเมืองเล่าให้ผมฟังบอกว่าการเลือกตั้งกรุงเทพไม่อยู่ที่กระแสเลย นะครับเดี๋ยวดูสัปดาห์สุดท้ายนี่กระแสไปทางไหน
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยโลกยุคใหม่นี่เป็นโลกของกระแสจริงๆคุณสิริวัลครับ
ค่ะ
ใช่ไหมผมถึงบอกว่าทำไมภาพช็อตเด็ดของประธานาธิบดีอินโดนีเซียที่ถ่ายกับอีลอนมัสก์เนี่ยถึงสำคัญเพราะมันสร้าง
ขโมยซีนหมดเลย
โอ้มันมันไม่ต้องเสียเงินโฆษณาเลยนะครับคุณศิริวัลมันเอาอินโดนีเซียนี่อยู่บนพาดหัว
ค่ะ
เอ่อของทุกเอ่อหนังสือพิมพ์แล้วก็กลายเป็นคำถามของทุกคนว่าเอ๊ะไออินโดนีเซียมีอะไรน่าดึงดูดที่ทำให้อีลอนมัสก์สนใจ ใช่ไหมแล้วทุกคนก็ตอบกันว่าในตลาดขนาดใหญ่มีแร่ธาตุมีอะไรใช่ไหมครับไม่ต้องใช้เงินโฆษณาเลย
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นโลกของการสร้างกระแสจริงๆนะครับที่จะต้องสร้างกระแสที่เกิด Impact ได้นะครับในในเวทีโลกเวทีธุรกิจระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำไมเราถึงบอกว่าในเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ผันผวนเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับที่เราต้อง ใช้ผู้นำที่ เราเรียกว่าเดินเกมเชิงรุกนะครับให้มากขึ้นใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้สร้างกระแส ตอบโจทย์เชิงบวกแล้วก็เป็นประโยชน์ในการผลักดันประเทศไทยนะครับให้อยู่ในสายตาแล้วก็ให้อยู่ใน เวที ของความสนใจของประเทศต่างๆครับ
ตอนนี้เราตื่นตัวเหมือนกันนะคะกำลังอะไรนะมีคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของการให้ความสนใจแต่ถ้าย้อนไปดูที่เมื่อกี้ดร.อาร์มไล่เรียงเรื่องผู้นำหลายๆท่านอย่างผู้นำเกาหลีใต้เนี่ยบุคลิกเขาเคร่งขรึมเพราะเขาอยู่เรียกว่าระบบพวกกฎหมายแต่เขาก็ก่อนหาเสียงเขาก็ใช้ เอ ไอ ใช้ Virtual แล้วก็แปลงร่างตัวเองเป็นคนแบบสบายๆบุคลิกเป็นการ์ตูนทำให้คนเกาหลีใต้รู้สึกเข้าถึงได้ง่ายแถมยังทำคลิปแบบตั้งคำถามที่เรียกกันว่ากวนๆสมกับวัยรุ่นรุ่นใหม่เขาก็ชนะเฉียดฉิวกับพรรคเดิมที่เคยครองตำแหน่ง ในส่วนของบองบองลูกชายเฟอร์ดินานด์อิมาโกสเมื่อกี้ดร.อาร์มก็แตะว่า เขาค่อนข้างจะไม่แน่ใจว่าจะโปรอเมริกาเหมือนพ่อเขาหรือเปล่า เพราะเขาพูดชัดเจนว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเศรษฐกิจและก็ความเป็นอยู่ปากท้องของคนฟิลิปปินส์ ก็ใช้โซเชียลมีเดียเช่นกัน การสื่อสาร การวางกลยุทธ์ โอ้โห ให้อยู่ในกระแส น่าสนใจจริงๆ แล้วกามอยากบอกอะไรต่อในช่วงเวลาที่เรามีอีกประมาณ สองสาม นาทีคะ
คือจริงๆเนี่ยนะครับเราพูดกันเนี่ยเราพูดเราพูดอะไรเราพูดให้เห็นทิศทางใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยไม่มีอ่ะที่บอกว่าใครจะเทไปข้างใครร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเราบอกเกาหลีใต้เนี่ยผู้นำคนใหม่เขาเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเทไปข้างสหรัฐก็คือเทไปข้างสหรัฐมากขึ้นกว่าผู้นำคนก่อน แต่ว่าคุณศิริวัลครับเขาก็โทรศัพท์ไปคุยกับสีจิ้นผิงทันทีนะครับที่ได้รับการเลือกตั้งเขาก็ส่งสัญญาณทันทีนะครับเขาต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน นะครับก็ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเขาจะรวมหัวกับสหรัฐจัดการจีนไม่ใช่นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอินเดียนะ เขาบอกว่าอินเดียนี่ช่วง สามสี่เดือนที่ผ่านมานี้อินเดียนี่เป็นจุดหมายทางการทูตของทุกคน นะครับตั้งแต่จีนตั้งแต่รัสเซียตั้งแต่ยุโรปไปถึงสหรัฐทุกคนบินไปอินเดีย เพราะทุกคนต้องการจะจีบอินเดียเพราะอินเดียนี่เล่นตัวเหลือเกินนะครับเดี๋ยววันหนึ่งอินเดียก็บอกว่าซื้อน้ำมันจากรัสเซียต่อไปนะครับสหรัฐก็บอกว่าเฮ้ยอินเดียนะครับช่วยกันประณามหน่อยได้ไหมนะครับอินเดียก็เงียบๆลงไปหน่อยนะครับ จีนก็บินไปอินเดียรัสเซียก็บินไปอินเดียนะครับแต่นี่แหละครับคุณศิริวัลผมคิดว่าเราต้องเข้าใจละว่าว่ามันเป็นเกมของการเล่นตัวมากขึ้นนะ มันไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเราจะไปอยู่ค่ายไหนเลือกข้างไหน เป็นพวกไหนนะครับรวมกันไปตีแก๊งไหนนะครับคือไม่ใช่นะครับทุกคนเล่นตัวหมดแล้วครับคุณศิริวัล นะครับอ่า
ค่ะ
นะครับไม่ไม่มีนะครับบางคนบอกว่าเกาหลีใต้เลือกข้างใช่ไหมเอ่ออเมริกาเอ่อออสเตรเลียเลือกข้างสิงคโปร์เลือกข้างคือคืออาจจะเลือกข้างนะมากกว่าในอดีตใช่ไหมครับแต่ไม่ได้มีว่าเลือกร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ไม่มีใครทำนะครับ
ชอบใจคำว่าไม่เลือกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะในขณะที่เราเห็นว่าข่าวออกมาตลอดว่าภัยคุกคามรัสเซียก็คือเอ่อการที่ฟินแลนด์กับสวีเดนจะเข้านาโต้ในขณะเดียวกันยูเครนรัสเซียที่ไม่จบเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าสหรัฐกับพันธมิตรส่งอาวุธให้ยูเครนตลอดแต่ก็มีข่าวออกมาว่ารัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐยกหูหารัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียข่าวแบบนี้ เราควรมองอะไรต่อในหนึ่งนาทีที่เหลือคะ
คือเราก็เราก็มองนะครับว่าว่าตอนนี้มันยืดเยื้อนะครับคุณศิริวัลแล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราควรจะคุยเรื่องอะไรรู้ไหมครับวิกฤตอาหารครับคุณศิริวัล นะเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าแต่ละประเทศเนี่ยเริ่มบอกว่าจะจำกัดการส่งออกอาหารโน้นอาหารนี้นะครับ แล้วบางทีเนี่ยไอ้อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราคาดคิดลำบากมากเลยเพราะเราไม่รู้ใครจะจำกัดส่งออกอะไรเมื่อไหร่คุณศิริวัล นะสมัยก่อนเราประเมินเนี่ยเราก็คิดว่าทุกคนก็ส่งออกกันปกตินั่นแหละเพียงแต่อาหารมันอาจจะขาดหน่อยผลิตน้อยหน่อยแต่ว่าเราไม่เคยมีใครประเมินในฉากทัศน์ที่ว่าคนนั้นจะหยุดส่งออกอันนี้คนนี้จะหยุดส่งออกอันนั้นนะครับคุณศิริวัล ซึ่งซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็นเค้าลางของมรสุม ลูกเบิ่มที่กำลังจะมาครับวิกฤตอาหาร อันนี้ก็จะต่อเนื่องจากวิกฤตสงครามวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ที่เดี๋ยวผมว่าเราต้องชวนคุยกันต่อครับ
ขอบคุณดรอาร์มตั้งนิรันดร์เพราะเราได้ยินข่าวล่าสุดว่าอินเดียที่กำลังเนื้อหอมก็ประกาศเรียบร้อยว่าจะยุติการส่งข้าวสาลีออกนอกประเทศมิติแบบนี้เรื่องของอาหารสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้ดรอาร์มจะกลับมาเจอพวกเราในวันอังคารสัปดาห์หน้าถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับเอ่อไว้มาชวนคุยกันต่อครับคุณศิริวัลเอ่อสวัสดีคุณศิริวัลและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ